สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนนะครับเด้อ สีช่างน้อยพาเพลินทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม ลมหนาวพี่น้องลมหนาว ลมหนาววันหนาหนาวครับผมครับชมบรรยากาศ จากแสงทองฟินแลนด์ฝนตกทั้งคืนทั้งวันครับผม ฝนตกทั้งวันนะครับ รถติดลมพี่น้องรถติดลม <laughs> ออกได้วะเนาะ คนงานกับมาเห็นงานด้วยกันผมพนักงานมาทำงานเหมือนเดิมนะครับโอ้ก่อแล้วนะครับ ทำยืดออกมาข้างหน้านะครับผม ก่อเหล็ก กำแพงกั้นดินครับผมนะ กำแพงกั้นดินฝั่งนี้ ยาวนะครับใกล้แล้วพี่น้องได้แล้วได้เยอะแล้วนะครับผม กำแพงกั้นดินฝั่งทางลุงชัยนะครับผม ทางลุงชัย คนงานก็เลิกงานแล้วครับพี่น้องเลิกงานแล้วไปรุ่นเลข หวยออกนะครับวันนี้วันหวยออก สวัสดีตอนแรกๆนะพี่น้องเด้อ อากาศเย็นลมสบายครับผม เมืองน้ำพี่น้องละ น้ำในให้หน้าพี่น้องละ น้ำเยอะมากเพราะว่าตกทั้งคืนนะครับ ทั้งคืนแล้วก็ทั้งวันเนี่ยเพิ่งหยุดครับผมแต่ว่ามีแฟนพลอยนิดหน่อย อากาศดีครับพี่น้องอากาศดีครับ อากาศดีมากก็เลยถือโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศครับผม เบิ่งหันเบิ่งหนีใช่กันครับผม โอ้ก่อฉาบเสร็จแล้ว โอ้เร็วเร็วนะครับเดี๋ยวเนาะ ก่อแล้วฉาบแล้วไปเบิ่งในห้องครับพี่น้องนะ บรรยากาศ อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ ไปเบิ่งไฟวะ ฮะ ไปเบิ่งไฟของสามีบ่ เอาให้จูดบ่ อ๋อ บุญบั้งไฟตำบลสร้างมิ่งนะครับเนี่ย ที่สร้างเพิ่นก็สิ ไปไล่บั้งไฟคือ <laughs> เดี๋ยวดูบั้งไฟเขาจุดบั้งไฟครับผม โอ้อากาศเย็นมาก มื้อนี้นะครับผมบ่ได้ไปเที่ยวหรอกครับพี่น้องขายบัตรให้อริตะไลครับผมฝากซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้อง ขายบัตรขายบัตร มาดูด้านในครับผมมาดูด้านในกัน โอ้ อลังการงานสร้างมาก จัดหนักจัดหนัก โอ้ติดกระเบื้องงามเลยติดกระเบื้องไหม แน่นอนถึงสร้างไหม พี่น้องนะพี่น้องนะ อลังการงานสร้างเห็ดอันนี้แนวดูดฝุ่นตัวแม่นมันนี่แนวดูดควันเนาะ นี่คือที่ดูดควันนะครับโอ้จัดแบบใหญ่เลยพี่น้อง บอสจัดใหญ่เลยครับ กระเบื้องย่างดีเลย ในดูดควันอย่างดีเลยแค่กับเขา ส่วนของขวดนะพอเลยเนาะส่วนของขวดเนาะ
แม่นครับของพวกครับ
บรรยากาศดีครับเนาะ เดินไฟสวยงามมากนะครับเดินไฟ สวยงามมาก โอ้ติด กระเบื้องพี่น้องนะ โอ้ใส่กาปูนนี่บ่ เอาใส่ตะหนามมันบ่น่ะใส่ตะหนามสมเล่นบ่
แม่นครับ
โอ้ดีเนาะ
นอกจากว่า ตัวนั้นมันหนาเขา เขียวซะนั่น
อ๋อ
เพื่อว่าอยู่ตัวแห้งเร็ว
ได้ความรู้ได้พี่น้องเลย <laughs> ได้ความรู้ด้วยนะครับ โอ้หันแม่นเฮาสิไปติดอยู่เด้ออยู่เด้อหอหน้าเขาก็เอาซื้อปูนตัวนี้มาก็ติดเล่นบ่นี่
ครับ
ว่าตะวัดถึงซ้ำกันเบิดเนาะโอ
ถ้าเป็นปูนแห้งมันร้อน
้ โอ้ สมเหนียวบ่ได้สมบ่ได้เนาะครับบ่ดีบ่ดี
อันนี้ก็เดี๋ยวผมมาเลย
โอ้นี่ครับพี่น้องได้ความรู้ครับพร้อม แน่นอนแน่นอน เพิ่นปูงามๆเลยครับเพิ่นปูงาม สวยงามมาก อันนี้คือที่ดันปูนนะครับหรือดันอิฐเข้าไปดันกระเบื้องแม่นดันให้มันแน่นมาให้เด้งมากเนาะ
แบบนี้เพื่อน
โอ้ พาชมอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ มาเบิ่งสร้างเพิ่นปูกระเบื้องพร้อม มาเลยไปเบิ่งไฟน้ำเพิ่นบ่ ไปเด้อไปเบิ่งไฟเด้อ <laughs> ตื่นสร้างเบิ่งไฟเด้อ
ไปย่าเด็กมันติดโลกเนี่ยแหละผมไป
<laughs> มันต้องไล่อย่างละดิ
แล้วไม่อยากไป ไปแล้วเอาอยู่ห่างละพ่อไปเก้าไปเลย
ย่าไปเจ็บน้ำซ่าไปน้ำมันเนี่ย พี่น้องนี่ยื่นไปด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ยื่นด้วยนะครับผม ที่บังแดดบังฝน ปิดฝ้าเรียบร้อย ไปบังไฟ <laughs> ฝนตกทั้งวันทั้งคืนพี่น้อง โอ้ทำเร็วมากนะครับเนี่ย พาชมอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ตอนเย็นๆครับ นี่ครับพี่น้องดินที่เอาจากทางเข้าออฟฟิศนะครับมาเทตรงนี้นะครับผมนี่ ดินที่ทางเข้าออฟฟิศมาเทตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านฟังท่านไม้มีไผ่อยู่เนี่ยครับผม ครับ อาจารย์คอนบอยอาจารย์รถดีนะพี่น้องอาจารย์รถดี บรรยากาศด้านหน้า ก็เดินไฟงามๆครับพี่น้องเดินไฟสวยมาก นี่อันนี้น่าจะติดกระจกนะครับนี่ครับ ใส่ติดกระจกนะครับนี่กระจกทั้งรอบเลยนะครับผม อลังการงานสร้างครับพี่น้อง อลังการงานสร้างมาก อันนี้ก็อย่างหนานะครับไม่ใช่อย่างบางๆนะครับอย่างหนา อย่างหนานะครับอย่างหนา แบบดีเลยพี่น้องแบบดีเลย เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหน้าออฟฟิศกันว่ามีใครอยู่บ้างครับผม ด้านหน้าออฟฟิศ โอ้เลิกแล้วมูป่ะเจ้า
บ่เลิกง่ายครับ
โอ้ว่าเป็นแผนกแล้วเนาะ
เหมาแล้วก็เลยบ่ได้เลิก
เอ้ผู้เดียวป่ะเจ้า
เฮ็ดผู้เดียวครับแต่ก็ไปเฮ็ดในบ้านนะ
โอ้แน่นอนแน่นอน
ในบ้านไปประชุมมื้อนี้
ออกไปผู้เดียวได้สิ
ครับที่แกกับหมู่มาซอยหมู่บ่ว่าหมู่ติดโควิดอยู่บ้านนี่ก็เลยบ่เอามาซ้ำ
<laughs> เทศผู้เดียวได้เลยแน่นอน สุดยอดสุดยอด นี่เป็นทางเข้าออฟฟิศนะครับมาเป็นดองน้ำนะเต็มให้หน้าอยู่ครับผม ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ รถอุบลสายันซาวทีมงานของเรานะครับ วันนี้ช่างไม่ได้มาทำงานนะครับช่างทำเสา ไม่ได้เขาบัตรไม่ได้เขาเฮ็ดงานครับพี่น้อง ต้องใส่สร้างไปเบิ่งบั้งไฟเป็นบุญบั้งไฟนะครับอยู่ ตำบลสร้างมิ่งบ้านใกล้เคียงกับหินไฟครับพี่น้องเป็น บุญบั้งไฟนะครับ บรรยากาศตอนแรกๆครับพี่น้อง ช่างน้อยไม่ได้ไปเที่ยวนะครับช่างน้อยอยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปเที่ยวพี่น้องติดงานด่วนครับพี่น้อง แล้วก็ขายบัตรในตะไลด้วยครับผม กลับมาเนี่ยพี่น้องกลับมากับมายางเด็ดอยู่ออฟฟิศนะครับผม เบิ่งหันเบิ่งหนีไปชมบรรยากาศไปดั้งครับพี่น้องชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ พี่น้องลมพี่น้องนะ ลมแรงมาก ลมแรงลมแรง อันนี้เสาแน่นแล้วนะครับเนี่ยแน่นแล้วอันนี้คือว่าได้ที่เลยครับผม นี่ครับอันนี้คือแน่นแล้ว คือว่าตัวนี้ได้ระดับแล้วนะครับได้ระดับแล้ว อาจารย์คอนวอยอาจารย์รถดีพี่น้องอาจารย์คอนวอย ตรวจเช็คผ้า ปังฝนครับผม นี่อยู่ด้านในออฟฟิศนะครับ รถทีมงาน น้องแม่นรถบ่าวนอนนาโอ้ อาจารย์รถดีอยู่คนเดียวตัวนี้ อาจารย์รถดีสวัสดีครับผมอาจารย์รถดีสวัสดีครับ อยู่คนเดียววะ โอ้หนุ่มโสดอยู่คนเดียวครับหนุ่มหล่อของเรา หนุ่มหล่อของเรา ก็เย็นเย็นเนาะพี่เนาะ ว่าหนาหนาว หน้าหนาวหน้าหนาว คุ้มไว้กันฝน หมดแรงเทมาอีกหมดแรง ตอนเย็นก็เทมาอีก เวทีของเรานะครับอันนี้เป็นที่เก็บไฟนะครับที่เก็บไฟ ที่เก็บไฟ จันสันแม่บ้านบ่
เมื่อแต่งวันครับ
โอ้จะอยู่ผู้เดียวนะ
แม่น เมื่อไว้ครับ
โอ้อยู่กับมันนะเนาะ
เป่าของเป่ารถเนาะ
ตอนนี้ผู้เฝ้าของครับพี่น้องไอ้จานรถดีเฝ้ารถ เฝ้ารถเฝ้าของเฝ้าทุกอย่างเลยพี่น้อง
แม่นครับ
เนี่ยมาแรงมาเหรียญนั่นมาแรง ถ้ามาตกฝนท่อนฝนมาตก <laughs> อากาศตอนแรงๆครับพี่น้องมีอาจารย์รถดีนะครับเนาะ อาจารย์รถดีเฝ้าของอย่างนี้ครับพี่น้อง หนักเป็นหนักเลยนี่
บ่ตอนนี้บ่หนักครับ
มาดักไม่มาหันนี่
เหล็กมันบาง
โอ้ยดักตัวนี้ยกกระบอกขึ้น
เหล็กมันบางอยู่
โอ้
ต้องท่อนออกงานแท้พุ่น
จังหนักกันเนาะ
แม่น
ใส่หลอกดึงนะเนาะพี่น้องนะ โครงสร้างครับผมใส่หลอดพี่น้องดึงขึ้น ใส่รอบดึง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 นะครับ ต้องดึงขึ้นพร้อมกัน ทั้งเสียอะไรพี่น้องสร้างน้อยกับเฮ็ดงานแล้วกับเขาว่าเบิ่งมาแย่งอยู่ เดี๋ยวครับอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์เนี่ยครับพี่น้อง มายางเด่นนั่นนี่แหละ เดี๋ยวขอไปข้างหลังออฟฟิศ เข้าไปหลังออฟฟิศก่อน อากาศตอนเย็นๆชมอากาศตอนเย็นๆกัน นี่รถบ่าวนอนนานะครับ รถน้องแมนรถน้องแมนธีรยุทธ์ อากาศเย็นเย็นจนหนาวครับผมตอนนี้อากาศน่าจะ10 กว่าองศาครับ คือจังหนาหนาวเลยครับพี่น้องเดี๋ยวนี้หนาว หนาวมากหนาวมาก มีเป็ดด้วยนะครับเป็ดเด่นน้ำ ด้านหลังออฟฟิศด้านข้างออฟฟิศนะครับ มองไปนี่จะได้เห็นหอพักทีมงานนะครับผม ครับหอพักทีมงานครับพี่น้อง หอพักทีมงานเดี๋ยวใกล้จะได้แล้วครับผมหอพักทีมงานติดกระเบื้องแล้วนะครับเนาะติดกระเบื้อง ติดกระเบื้องแล้ว ติดไฟเรียบร้อยเดินสายไฟเรียบร้อยแต่ยังไม่ติดเดินสายเรียบร้อยแล้ว ครับประมาณนี้ครับพี่น้องพาชม อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ ตอนยังแรกครับพี่น้องวันนี้สร้างอันเฮ็ดแนวเขตกำแพงแนวเขตบ่มากเลยครับผม ช่างกำแพงแนวเขต โอ้นี่คืออากาศดีแถวนี้ ตะนังจิบ น้ำชาเย็นๆที่แซ่บเนาะ อากาศเย็นมากดีมาก โอ้ฝนประสาทเขาบ้างเนี่ย สาธุ ทางนั้นเป็นโคกหนองนาโมเดลพ่อก้านนะครับโคกหนองนาโมเดล ตอนนี้พี่น้องผมรู้สึกว่าอากาศดีมากๆเลยนะครับผม เย็นสบายเย็นไม่ว่าเย็นหนาวเลยครับเย็นแบบว่าเย็นเยือกวิแห้งสบายกายครับผมตอนนี้ สวัสดีตอนแรกๆนะพี่น้องเด้อที่เขามารับชมครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบมากครับโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังแรงใจให้ช่อง ช่างน้อยพาเพลินครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ช่างน้อยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องโชคดีไม่ใช่เด้อ